แต่ว่าเบียร์เนี่ยมันสิแพงกว่าแบบอยู่ร้านธรรมดาเด้ เพราะว่ามันเป็นมีนักร้องมาร้องเนาะ ก็ดีพี่น้อง ทันสมัยดี ผู้ใดไปนั่งโต๊ะปั๊บแล้วก็สั่งเบียร์มานั่งกิน สั่งเบียร์สั่งเหล้านั่งกินนะ แล้วก็ดูเพลงดูอะไรไปนะ ฟังเขาเจ้าร้องสดนะพี่น้อง ก็ถือว่าดีพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องครับ เอา วันนี้ก็สิมาตอบคอมเมนต์นี่นะเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ข้อยมาแต่ไทยเนาะ น้องมนต์ลาวก็บ่ได้มานอนจักเทื่อ จักไฟห้องนั่นมันเป็นหยังบุจั่งขาดพี่น้อง หม่องข้อยอยู่ซุมื้อเนาะ บัดนี้มาแล้วก็นอนบ่ได้แล้ว บ่มีไฟ บ่มีไฟก็เลยเปลี่ยนห้องพี่น้อง เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิด แต่ห้องนี้ก็ดีคือกันนั่นแหละ ก็พออยู่พี่น้อง มันก็เป็นหอนี่มันก็ น้องมนต์ว่ามันก็หลายปี แต่ลาวเป็นเด็กน้อยพุ้นเด้ แต่ลาวเป็นสาวขึ้นใหม่มันหอนี่นะ รีสอร์ทนี่ แต่ว่าการใช้งานมันก็ดีพี่น้องนะ แอร์ก็บ้านๆ เฮานี่แหละ กระจกก็หยังก็ดี ฟืนไฟ พี่น้องอย่าลืมว่าอยู่ลาวเนาะ เขาเจ้าก็มีอันเก้าอี้ให้ อันนี้ก็เสื่อข่อยลง มีเก้าอี้ให้ เก้าอี้ให้สองตัว อันนี้คนละห้องเด้อพี่น้องเด้อ เก้าอี้ให้สองตัว แล้วก็มีถังขยะอันหนึ่ง โต๊ะอันนี้ก็ไว้กินข้าว มีกระจกใหญ่อันหนึ่ง ปลั๊กไฟอยู่หั่น ประตูอยู่นี่ เกิบน้องมะนาวถอดไว้หั่น เนี่ยก็ใส่รองเท้ามาพี่น้อง ใส่รองเท้ามาแล้วก็บ่ลืมเอาเกิบแตะก็อยู่เฮือนแม่หมอนมานำ น้องมนต์ลาวบัดเอาออกจากอันตะแกรงรถเนาะ ลาวเอาเกิบก็ออกจากอันตะแกรงรถ วันนี้ข้อยบ่ลืมเอามานำ บัดนี้อยู่เฮือนลุงเบิ้ลพู้นแล้วบัดนี้ เบิ้ลคิดว่าแล่นไปเอาอีกแล้วเนาะบัดนี้เนาะ อันนี้ห้องใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งห้องใหม่ ดีอยู่ ก็เป็นห้องแอร์พี่น้องเอ้ย วันน่ะ ทางพุ้น ดีคัก อันนี้สินอนแล้ว อันนั้นดูดขวดเปล่าเล่น ได้ดูดก็เอา ส่วนเมียเพิ่นน่ะ ส่วนเมียเพิ่นน่ะไปนำมัน เอฟซี เพิ่นอยากเอาไปนำไป ไปอยู่นำเพิ่นน่ะพี่น้อง เพิ่นอยากให้ไปอยู่นำเพิ่น เพื่อยามมื้อเช้ายามมื้อแลงได้พาเอื้อยลาวไปเที่ยวหม่องหั้นหม่องนี้ ได้ไปตะลิ่งตลาด ได้ไปเบิ่งหม่องหั้นหม่องนี้หั้นนะ เลี้ยวไปก็เป็นประตูห้องน้ำ สะอาดสะอ้านพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะ บ่มีแอร์นะ กี่นอนได้คนน้อยข่อย เฮ้ย เพิ่นนอนบ่ได้แล้ว เพิ่นบ่มีแอร์ เพิ่นบอกพ่อว่าร้อน ร้อน พ่อต้องย่างไปบอกอันเจ้าของรีสอร์ทเพิ่นพู้นแหละ ให้เพิ่นว่า โอ้ย ไฟมันบ่ได้เด้ครับเนี่ย ต้องเปลี่ยนห้องเด้อ ก็เลยว่า แล้วก็เลยเอาเรียกเอารถแล้วสิอยู่ห้องใดบัดนี้ อายุไปก่อน มื้อนี้เพิ่นเบิ่งไฟให้ก่อน เนาะมานาเนาะ คนเห็นบ่พี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่มืดคืออย่างนั้น ตะกี้เขาอยู่หลังนั่นนี่บ่ของใส่ครัวข่อยอยู่พุ่น ตะกี้เขาอยู่หลังพุ่นเด้ บาดนี้ คือพี่น้องเห็นนั่นล่ะมืดอื้อคือเห็นว่านั่น ก็เลยยับไปอยู่หลังนั่งข้าง มันก็บ่ได้ไกลจากเฮียนแม่หมอนคักเด้ประมาณโลนึงอะแต่ว่าเสียงคอนเสิร์ตได้ยินฮอดพี่เลย บึ้มๆเนี่ยพี่น้องได้ยินบ่พุ่นน่ะ แล้วก็แปลกเด่น สี่ห้าหลังเนี่ยดับแต่หลังข่อยอยู่พี่น้องเอ้ยคุยกันก่อนจังสิอาบน้ำ อยู่ในบ้านคือว่าไทยเบิ่งนั่นล่ะมีคอนเสิร์ตพี่น้อง คอนเสิร์ตบักไงเลยเด้ แบบเขาเจ้าเป็นคอนเสิร์ตเกี่ยวกับจังไดล่ะแบบนักร้องลาวมาร้องเพลงนี่ล่ะ เขาเจ้าสิเน้นแบบว่า มีนักร้องมาแล้วก็ให้เฮาเสียบัตรเข้าไปบ่ หรือว่าซื้อเบียร์พี่น้อง ลิ้นข่อยเจ็บเด้อพี่น้องเขาเรียกว่าเป็นบ่ค่อยคล่องปานใด เขาเจ้าบ่ได้ซื้อบัตรบอกข้อยก็บ่ได้ถามมึงเนาะข้อยก็ลืม แต่ว่าได้ยินแม่หมอนว่า ไปนั่งโต๊ะแล้วก็ซื้อเบียร์เขาเจ้าน่ะ แต่ว่าเบียร์เนี่ยมันสิแพงก็แบบอยู่ร้านธรรมดาเด้เพราะว่ามันเป็นมีนักร้องมาร้องเนาะก็ดีพี่น้องทันสมัยดี ผู้ใดไปนั่งโต๊ะปั๊บแล้วก็สั่งเบียร์มานั่งกินสั่งเบียร์สั่งเหล้านั่งกินนะแล้วก็ดูเพลงดูอะไรไปนะฟังเขาเจ้าร้องสดนะพี่น้อง ก็ถือว่าดีพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องครับ เอาวันนี้ก็สิมาตอบเป็นคอมเมนต์นี่นะเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เขาก็สิมาบอกนี่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ มีสองคอมเมนต์ที่ข่อยแบบ ตังนิด <laughs> ก็เลยเอามานะเว้าแต่ว่าข่อยบ่ได้ด่าเด้ ต้องฟังข่อยเข้าใจเด้อข่อยบ่ได้ด่า บางที่เขาเว้าเนี่ยเขาอาจจะบ่ได้มองกล้องเต็มร้อยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ข่อยสิเฮ็ดเว้าเป็นธรรมชาติไปเบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้ออะไรลูกต้องรอก่อนครับ ต้องรอก่อน แต่สิมากวนข่อยแล้วพี่น้องข่อยเฮ็ดอันนี้ให้เพิ่นพี่น้อง เวลาพอถ่ายกล้องมากวนโดนเนาะเอานั่นทำให้แล้วไปขึ้นไป <laughs> เมื่อยน้ำลูกเอานั่งลง เอาก็เว้าฮอนไซแล้วเว้าฮอนว่าเอา มีสองคอมเมนต์ข่อยสิมาเว้ากับพี่น้องมื้อนี้เนาะ เอาก็ปวดขาพี่น้องเอา คอมเมนต์เพิ่นว่าจั่งซี้ คลิปข่อยกินคลิปข่อยใส่เสียเขียว ที่ข่อยนั่งกินข้าวกับน้องมะนาวอยู่โรงพยาบาลพักข่อยนี่ล่ะ เพิ่นว่า เป๋เอ้ยเป๋เพิ่นว่า เป๋เอ้ยเป๋ ทำคลิปน่าสงสาร
เงียบ
อะไรเลิก
เงียบ
เยี่ยม เอ้ยอะไรเยี่ยมลูก พอเปิดมือถือให้เนี่ยบอกว่าเยี่ยมเนี่ยนะ เก่งแต่ว่า แล้ววันนี้เพิ่นว่าข่อยกับลูกข่อยน่ะทำคลิปน่าสงสาร ทำคลิปน่าสงสารให้คนโอนเงินให้หรือเป๋ ยังไงก็ไม่มีใครโอนให้มึงหรอก มึงจะทำน่าสงสารขนาดไหน กูสมเพชมึง ไปทำนองนี้นะพี่น้อง ข้อยก็เลยอยากบอก ตอบกับลาวกลับไปว่า ความคิดเจ้าคือเป็นลบแท้ เจ้าคิดได้แนวใดคิดแบบนั้น เจ้าต้องมองโลกในแง่บวกแหน่ ข้อยก็เฮ็ดคลิปกับลูกข้อยจั่งซี้มาแต่ใดล่ะเนาะพี่น้อง ข้อยก็เป็นสไตล์ข้อยแบบนี้มาแต่ใด อันเรื่องว่า FC เพิ่นสิโอนให้หรือบ่โอนให้นั่นก็มันเป็นเรื่องของเพิ่น มันบ่แม่นเรื่องของข้อยกับเจ้า เจ้าก็เว้าแต่ให้ข้อย ส่วนข้อยก็เฮ็ดคลิปปกติไป เพิ่นสิให้บ่ให้บ่มีไผรู้ แต่คนเฮาน่ะ ถ้าเพิ่นเล็งเห็นความดีของเฮา เพิ่นฮัก เพิ่นแพง ต่อให้เจ้าสิเว้าให้ข้อยจั่งใด คันเพิ่นฮักเพิ่นก็ให้ข้อยคือเก่า มันก็เป็นบุญของข้อย ข้อยย่อมือใส่หัว หรือไม่ก็โตผู้เว้าให้ข้อย เจ้าอาจสิดวงดีก็ได้ คันเจ้าคิดบวก เจ้าอาจสิซื้อหวยแล้วเจ้าถูกหวย 100 ล้านก็ได้ เจ้าอาจจะถูกหวย 18 ล้านก็ได้ 12 ล้านก็ได้ 6 ล้านก็ได้ ถ้าเกิดเจ้าคิดบวกเนาะ เจ้าจิตใจดีเนาะ ถ้าเจ้าจิตใจลบ เจ้าก็สิบ่ได้ดีกับชีวิตเจ้าคือกัน ต้องคิดมองในแง่บวก ถ้าเพิ่นซังจั่งใดเพิ่นก็บ่ให้แท้แน่นอน แต่คันข้อยมีคนมาฮัก จั่งใดเพิ่นก็ฮัก พี่น้อง คือผ่านมาล่ะ ข้อยเป็นได้กับน้องมนต์ก็ยังมีคนให้คือกัน ให้อยู่ บ่ให้หลายเพิ่นก็ให้น้อย แต่ข้อยก็บ่ได้ถ่ายคลิปแหน่ ถ่ายคลิปแหน่ ก็มีใน FC ผู้เพิ่นเห็นอกเห็นใจ เพิ่นซอยเหลือน้องมะนาว ซอยเหลือข้อย ซอยเหลือน้องมนต์ เพิ่นก็ให้คันผู้เพิ่นฮัก แม่นบ่ล่ะ อันนี้ก็มันเป็น เพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดหยัง เพิ่นให้ด้วยความสบายใจของเพิ่น เพิ่นฮักน้องมะนาว เพิ่นเหลือโตนข้อยกับน้องมนต์ เพิ่นเห็นว่าเป็นซี้เป็นซั้น เพิ่นก็ซอย 500 1,000 2,000 ก็แล้วแต่ มันก็เจ็บลิ้น ข้อยก็ขอโทษเด้อ ข้อยเว้าอาจสิบ่คล่องพี่น้อง อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของข้อย แล้วเจ้าสิมาเว้าใส่ข้อยเพื่ออะไร ถ้ามีคนฮักข้อย เพิ่นให้ข้อย เจ้าก็สิเครียด แต่ว่าคันเจ้าผู้เว้าให้ข้อยเด้อ เฉพาะ บ่แม่นภาพรวมเด้อพี่น้อง เฉพาะผู้เว้าให้ข้อยเนาะ คันเจ้าถืกเลข 18 ล้าน แล้วข้อยบ่อิจฉาเจ้าเด้ ข้อยดีใจนำเจ้า ข้อยมีแต่ยกมือใส่หัวว่า เออ เจ้าดีเนาะ เจ้าโชคดีเนาะ ข้อยดีใจ แต่คันข้อยได้เงิน FC 1,000 2,000 เพิ่นโอนให้ เจ้าบ่เดือดร้อน เจ้าจั่งมาเว้าใส่ข้อย มันออกจากความคิดเจ้าเนาะ ข้อยรู้ว่าเจ้าอยากเว้าใส่ข้อย หรือถ้าพูดง่ายๆ ก็คือว่า เสือกอิจฉาตาร้อนคนอื่น ให้เว้าง่ายๆ ซะเนาะ เพราะว่าคันเจ้าเป็นคนจิตใจดี เจ้าสิบ่ได้ยากนำคนอื่น เขาสิรวยหรือสิจน เจ้าก็บ่ได้เดือดร้อนนำเขา มันเป็นเรื่องของเขา เจ้าซังเขา มันก็เป็นทุกข์ของเจ้า เจ้าซังข้อย มันก็เป็นเรื่องของเจ้า แต่ข้อยบ่ได้ซังเจ้าเด้ เจ้าซังข้อยมันเรื่องของเจ้า แต่ข้อยบ่ได้ซังเจ้าเด้อ ข้อยให้อภัยเจ้า ข้อยอยากให้เจ้าถูกหวย 18 ล้านพุ้นน่ะ ข้อยอยากให้ครอบครัวเจ้ามีชีวิตที่ดีเด้อ โอเค พี่น้อง เอา บัดนี้ข้อยสิมาเว้าเรื่องอัน หว่างข้อยเมือมุกดาหารมื้อหั้นเนาะ ข้อยก็เลยถ่ายหน้าบ้านให้เบิ่ง เพิ่นก็มาฮ้ายข้อย ข้อยก็เลยลบไปเทื่อหนึ่งแล้ว เพิ่นกลับมาใหม่ ลบไปกลับมาใหม่ เอาในเมื่อลาวถามดูหลาย ข้อยเลยสิตอบลาวบัดนี้ แต่ว่าข้อยสิตอบให้พี่น้องได้ยินนำกัน ข้อยบ่ได้อยู่บ้านเนาะ ข้อยกลับไปเฮือนข้อยมันก็รกแหน่จักหน่อย แต่ลาวด่าข้อยเอาเป็นเอาตายเลยเด้ ด่าแบบเคียดแค้นข้อย เว้าว่า มึงไม่ดูตาม้าตาเรือบ้านคนอื่นเลยเหรอ แต่ว่าบ่ม่วนดอก ข้อยก็บล็อกไปอีก ข้อยก็ลบไปอีก มึงไม่ดูเลยว่าบ้านคนอื่นเขาสะอาดสะอ้าน แต่มึงปล่อยรกแบบสกปรกโสโครก ไม่ว่ามึงจะไปอยู่ที่ไหนมึงก็สกปรกโสโครก ว่าซั่นพี่น้อง แล้วเว้ามีแต่กูกับมึง มีแต่เหี้ยกับสัตว์ ว่าซั่นนะ ข้อยก็เลยอยากบอกลาวว่าเจ้าใจเย็นๆ เจ้าน่ะรู้จักมีจิตใจเอื้อเฟื้อมนุษย์ร่วมโลกนำกันแหน่ เจ้าก็รู้ทั้งรู้ว่าข้อยมาอยู่พี้ ข้อยบ่ได้อยู่เฮือน ถ้าข้อยอยู่โดนๆ ข้อยก็ตัด เจ้าบ่เห็นบ่คลิปข้อยเฮ็ดนั่นกับน้องมนต์น่ะ ตัดนั่นตัดนี่ตัดหญ้าทำความสะอาดเฮือนน่ะ เพราะว่าเฮือนเช่าหรือเฮือนข้อยอีหลีข้อยก็ตัด ยามข้อยตัด แต่ว่าอันนี้ข้อยได้มาอยู่พี้ ข้อยเมียเบิ่งเฮือนเบิ่งซาน เบิ่งแดงน้อย เบิ่งหมาข้อย ข้อยก็บอกแล้วว่าไทยกับลาวมันบ่ได้ไกลกัน สะหวันนะเขตกับมุกดาหารน่ะ มันแค่ว่ามีด่านกั้นซื่อๆ คือพี่น้องว่าเว้าแบบ โอ้ บ่สงสารแดงน้อยโน่นเนี่ย บ่ต้องสงสารดอก ฮอดมื้อข้อยเมียข้อยก็เมีย มื้อข้อยบ่อยู่ข้อยก็ให้ผู้เพิ่นดูแลให้ ผู้เพิ่นอาศัยได้นะ ต่างคนต่างอาศัยกัน แต่ข้อยก็บ่อาศัยเพิ่นซื่อๆ ดอก ก็มีน้ำจิตน้ำใจ ส่ำข้อยมีให้ได้ละน้ำใจต่อกันเนาะ ผู้เจ้าต้องเข้าใจข้อยแหน่ บาดนี้บัดข้อย ตอนข้อยบ่ไปเบิ่งแดงน้อยก็เว้าให้ข้อยกับน้องมนต์ว่า สงสารหมา สงสารอย่างนั้นโน่นนี่นั่น เว้าแต่เรื่องแดงน้อย สงสารมึงไหมนะ ไปเอามันมาจากระยงระยองโน่นนี่นั่น เว้าไปสำมะปิ บัดพอข้อยเมียเฮือนไปเบิ่งมันน่ะ บ่เว้าหาเด้บัดนี้ เว้าไปแนวใหม่บัดนี้ บัดพอข้อยไปเบิ่งแดงน้อยน่ะ เว้าไปเรื่องเฮือนสกปรกบาดนี้เด้ ก็แสดงว่าเจ้าบ่มักผู้ข้อย ว่าซั่นซะ เจ้าสิเว้าจั่งใดมันก็เรื่องของเจ้าเนาะ ก็ถือซะว่าข้อยอโหสิกรรม ข้อยให้อภัยเจ้า ข้อยขอบคุณเจ้าส่ำที่เจ้ายังมาเบิ่งข้อยเนาะ ข้อยยังขอบคุณเจ้าเด้อ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อน แต่ว่าก็บอกให้ฟังว่าก็เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิด มาแล้วเฮือนมืดอึมครึมอยู่ นึกว่า เอ้า เพิ่นลืมเปิดไฟให้บ่ หลังของข้อยอยู่ พอข้อยมาเปิดขึ้นหมดแล้ว เอ้า มันคือดับหมด ลาวก็บ่รู้ว่าข้อยกับน้องมนต์ก็บ่ได้มานอนเด้เมื่อคืน ลาวอาจสิบ่ได้รู้ ลาวเลยบ่ได้มาเช็คอะนะ ก็เลยไปบอกลาว ลูกลาวก็เลยมาเช็คให้ ก็เลยว่า เอ้า มันเป็นหยังบุ มื้ออื่นจั่งว่ากัน ก็เลยมาได้นอนห้องใหม่นี่ล่ะ ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็เลยเว้าเรื่องนี้นำอะนะ โอเคพี่น้อง ถ้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ